สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ นั่นก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ และในคลิปนี้ค่ะเราก็มาทำนาย ดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึง สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ใครที่ทราบลัคนาตัวเองนะคะ จะตรวจสอบทางลัคนาก็ได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนาก็จะต้องรู้วันเดือนปีเกิดนะคะ และทราบเวลาเกิดด้วย นั่นก็คือจุดเกิดของคุณนะคะ เรียกว่าลัคนานั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นกันนะคะ จากไพ่เซลติคคอสสิบใบเนี้ยนะคะ เริ่มที่ ภาพรวมแล้วเนี่ยมีเหรียญค่อนข้างสวยทีเดียวนะคะ แต่ก็มีดาบซึ่งมีดาบที่ค่อนข้างหนักสาหัสสากรรจ์ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยปลายเดือนนี้ปลายเดือนเมษายนเอ่อปลายเดือนมีนาคมเองเนี่ย ถือว่าจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณเอ่อหนักอกหนักใจนะคะ มีเรื่องค้างคาอะไรบางอย่างที่มันไม่ทะลุปลุกโป่งไปสักทีหนึ่งนะคะ รวมๆแล้วเราดูกันทีละเรื่องดีกว่าว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นกับ อะไรและอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าการเงินค่อนข้างดี ถ้าการเงินค่อนข้างดีเรื่องอื่นๆคุณสบายใจได้แล้วนะคะ การเงินค่อนข้างดีหมายถึงว่ามีรายได้มาจาก หนทางใหม่ๆมีการทำงานมีแหล่งทำมาหากินช่องทางใหม่ หรือคุณได้พบข่าวดีเกี่ยวกับวิธีการใหม่ๆที่คุณจะใช้ในการทำมาหากินได้นะคะ นี่ก็คือภาพ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ยมักจะมาพร้อมกับข่าวดี มักจะมาพร้อมกับอะไรที่มันสร้างสรรค์บรรเจิดงดงามและจับต้องได้นะ เป็นเงินเป็นทองที่จับต้องได้ เป็นข่าวดีเรื่องเงินแหละ หรือว่าเป็นเรื่องของการ ทำมาค้าขาย ถ้าเกิดว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจค้าขายอยู่ อาจจะไปพบหน้าร้านใหม่ ช่องทางใหม่ ทำเลใหม่ดีๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ ก็จะผุดไอเดียดีๆขึ้นมาที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำสินค้าตัวใหม่นะคะ ธุรกิจใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เรื่องนี้มันก็จะนำความสุขความสำเร็จสดชื่นเบิกบานมาให้คุณเลยแหละ มีสตาร์ขึ้นด้วยนะคะ นั่นหมายถึงว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยคุณมีความหวังละ ความหวังนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับความใจกล้าของคุณว่ากล้าที่จะลงทุนไหมกล้าอ่าแล้วถ้าถามว่าเอาแล้วถ้ากล้าลงทุนล่ะตูมตามขึ้นไปแล้วสรุปว่าฟันธงยังไง ฟันธงว่าประสบผลสำเร็จไหม ก็ อ่ามันตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นของแต่ละคนด้วยนะคะการคิดวิเคราะห์เห็นไหมคะเขาจะหยุดดูเงินทุนของเขานะคะคิดวิเคราะห์ประเมินด้วยสติปัญญานะคะ The Star ขึ้นมาเนี่ยความเป็นเรื่องของความหวังแล้วมันมีโอกาสมีแนวโน้มนะคะที่จะเป็นไปได้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถ้าหากว่ากล้าเสี่ยงในเรื่องของเงินลงทุนคืออยากจะทำลงไปแต่ว่าใจเนี่ยก็ยังกังวลกลัวว่าเงินลงทุนมันจะไม่พออย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานการเงินเนาะซึ่งก็คือแบบดูควบคู่กันไปนะคะต่อมาในเรื่องของความรักบ้างล่ะความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยในไพ่ของคู่รักด้วยนะคะเป็นอันว่าเวลาที่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยคู่รักอาจจะต้องเดินทางไกลหรือ อ่าอันนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะอาจจะต้องปล่อยปล่อยเขาไปอ่ะบางทีบางทีไม่ได้เดินทางไปไหนหรอกอยู่ด้วยกันน่ะแหละแต่อยู่เขาอยู่ไม่ติดที่เขาจะมีอ่าเรื่องของการปาร์ตี้บ้างสังสรรค์บ้างหรือว่าเดินทางออกไปเพื่อ อ่า เพื่อการเพื่อเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของเขาอะนะคะเขาจะสนใจเรื่องของความสำเริงสำราญการท่องเที่ยวไม่ยึดติดกับอะไรแบบนี้นะคะก็ให้คุณหลับตาสักข้างหนึ่งนะปล่อยๆไปบ้างถ้าเกิดว่าแฟนคุณเป็นผู้หญิงนะคะหล่อนก็อาจจะ ชอบเดินห้างชอบช้อปปิ้งหรือว่าอาจจะไปท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงกลุ่มของเธออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเป็นผู้ชายนะก็สังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ไปกับเพื่อนๆนะตรงนี้เนี่ยก็ต้องปล่อยไปค่ะก็จะเป็นไปอยู่อย่างนี้สักระยะหนึ่งไม่ได้ถึงขนาดมีปัญหาซีเรียสอะไรหรอกนะคะ ทีนี้ปัญหาของคุณนะคะปัญหาของคุณเองเนี่ยเป็นเรื่องของการ ฝึกฝนนะคะพัฒนาตัวเองให้ เกิดความชำนิชำนาญเนี่ยในเรื่องของการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนี่นะคะสองดาบเนี่ย บางคนเขาบอกมันเป็นคล้ายกับเรดาร์นะคะแล้วก็ปิดตาด้วยเหมือนกำลังฝึกฝนตัวเองอยู่นะคะ คิดทบทวนถึงทางแยกนะคะถึง ประเมินว่าจะตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกอะไรนะคะซึ่งคุณก็ถ้าหากว่าคุณมีสติมากพอนะก็จะเลือกได้อย่างถูกต้องด้วยอย่างเมื่อกี้ที่บอกนั่นแหละหลักๆก็เรื่องเงินละเรื่องการลงทุนเรื่องเงินเรื่องงานละว่าคุณจะใช้เงินลงทุนเนี่ยไปกับงานเหล่านี้แบบไหนอย่างไรนะคะนี่เป็นเรื่องของตัวนี้นะคะคือมีสติแล้วก็ มีสติแล้วก็ตัดสินใจให้ชัดเจนให้เฉียบขาดเฉียบคมนะคะบางทีเนี่ยหลายๆคนพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องของ sixth sense ลางสังหรณ์ที่เกิดจากการสวดมนต์นะคะแต่พอเวลามันไปคู่กับเรื่องเงินเรื่องทองแล้วมันไม่ใช่ sixth sense อย่างเดียวหรอกค่ะมันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์เก่าๆ ประสบการณ์เก่าๆที่มันนำพาการตัดสินใจที่ถูกต้องเราบางคนเขาอาจจะเรียกตรงนั้นว่าลางสังหรณ์ sixth sense จริงๆแล้วมันประมวลขึ้นมาจากประสบการณ์เรานั่นแหละการรู้การเห็นการได้สัมผัสการได้มีประสบการณ์มาก่อนเมื่ออดีตมาแล้วมันจะทำให้เราประเมินอนาคตไปได้ด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากคิดว่าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะคะคิดอะไรก็ตามเอาตัวเลขเป็นหลักเอาเหตุผลเอาความจริงมานะคะแล้วคุณจะได้ ข่าวดีจะได้เงินที่มันจับต้องได้นะคะจะได้เริ่มต้นกิจการใหม่ๆอ่าทีนี้เรามาดูแถบนี้กันนะคะปัญหาของคุณก็คือ อยากจะหยุดพักอยากจะพักผ่อนนะคะ งานชุลมุนรัดตัวนะคะแล้วก็อยากจะท่องเที่ยวอยากจะอิสระบ้างเนี่ยเห็นแฟนไปก็อิจฉาแฟนนะอยากจะท่องเที่ยวอยากจะไปกับแฟนไปกับคู่รักนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ต้องรอเวลาค่ะตอนนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ช่วงที่คุณจะพักผ่อนได้หรอกเพราะว่าในที่สุดแล้วมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจนะตัดสินใจเนี่ยบางทีเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องยุบอาจจะต้องยกเลิกจากกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ตัดเขาเรียกว่านิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้นออกแล้วมันจะช่วยพยุงสถานการณ์ของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะแต่สำหรับคนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณอย่าเอาภาระหรือ เอ่อเรื่องเก่าๆที่มันทำเสียมาที่มันเจ๊งมามามาเขาเรียกว่าอย่า อย่าไปโยกย้ายบัญชีแบบไอ้ตรงนี้ไม่พอตรงตรงนี้กำลังเดินกอไก่กำลังเดินได้ดีแต่ไอ้ขอไข่ไม่พอโอนเงินจากกอไก่ไปโปะขอไข่อะไรแบบนี้ไม่ควรนะคะไม่ควรทำแบบนั้นเพราะว่าชิ้นหนึ่งคุณกำลังทำได้ดีแต่อีกชิ้นหนึ่งจะไปทำไอ้เรื่องที่มันดีอ่ะเสียกระบวนนะคะตรงนี้เนี่ยฝากเตือนเอาไว้นิ้วไหนร้ายให้ตัดนิ้วนั้นออกนะคะนี่เป็น keyword ของคุณแล้วก็เป็นหนทางในการแก้ปัญหาของคุณด้วยและ หนทางในการแก้ปัญหาของคุณตัวช่วยที่จะเข้ามาแก้ปัญหาของคุณนี่ก็คือ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของกงเกวียนกำเกวียนใครทำอะไรไว้ก็มักจะได้แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของบุญกุศลการสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนาธรรมอะไรแบบเนี้ย ช่วยได้นะจะหาว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องแบบเพ้อเจ้อแบบว่านั่งนั่งสมาธิไปเรื่อยๆเรื่อยๆงานมันจะดีขึ้นได้ยังไงมันก็จะดีด้วยเรื่องของธรรมะจัดสรรขึ้นมานะคะคุณทำให้เต็มที่ในทุกด้านในด้านทางโลกก็คิดวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาอย่างที่บอกไปในด้านทางธรรมก็ฝึกฝนอบรมตัวเองไปนะอ้าวเมื่อกี้นี้เราเราพูดถึงเรื่องความรัก แวะเป็นเรื่องความรักสักนิดหนึ่งเนาะพอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า พูดถึงแต่คนมีคู่ว่าให้ปล่อยๆเขาไปบ้างนะคนโสดนะคะยังไม่มีวี่แววยังรักการท่องเที่ยวยังหวงความโสดอยู่ยังรักความอิสระของตัวเองอยู่มาดูเรื่องสุขภาพมีอะไรบ้างก็เรื่องสุขภาพเนี่ยมัน มองว่าเป็นเรื่องของ ระบบภายในที่เกี่ยวกับ กระดูกสันหลังนะคะกระดูกสันหลังเนี่ยแนวนอนเนี่ยนะคะ ตลอดไปจน ปอดเครื่องในเครื่องในด้านบนน่ะก็คือ ปอดหัวใจนะคะ ก็บริเวณนี้คุณอาจจะมีอาการเจ็บทรวงอกไม่ค่อยไม่ทราบสาเหตุนะคะก็หาหมอตรวจดูบ้างลึกๆแล้วก็ดูว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วคุณก็ต้องการการนอนที่มากขึ้นกว่านี้รู้สึกว่าที่ฉันนอนไปมันไม่พอมันไม่เต็มอิ่มบางคนนอนเยอะนะแต่มันหลับไม่ลึกมันก็ไม่พอนะคะเอาล่ะนี่ก็คือดวงชะตาทั้งหมดของชาวราศีเมษนะคะพยายามจะพูดให้รวบรัดแต่ก็อยากจะให้ครอบคลุมกันทั้งหมดนะคะก็ ถ้าหากว่าใครถูกใจเนี่ยก็มากด subscribe ที่ตำหนักดวงนะคะเราก็จะมีอย่างนี้ให้ทุกๆสัปดาห์นะดูดวงกันทุกสัปดาห์แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาโดยตรงก็ inbox มาค่ะที่เพจของทิพวารีราชินีพระจันทร์คลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ